เขายังไม่เคยคิดในมุมมองคนซื้อพอเป็นอีคอมเมิร์ซปุ๊บไม่ได้เห็นหน้าลูกค้าไม่ได้รู้สึกถึงความ
เดือดเนื้อร้อนใจว่าลูกค้าต้องการที่จะได้สินค้า
ใช่ใช่ใช่ค่ะผู้ขายยังเป็นระบบ slow life
คุณให้เกษตรกรนี่เขาสร้างภาพได้ไงอ่ะ คุณหนึ่งคะ อินเทอร์เน็ตเกษตรกรจะเชื่อมกันได้อย่างไร มันเป็นสิ่งที่ยากนะ
ก่อนอื่นก็อาจจะต้องชนะใจผู้นำชุมชน เช่นปราชญ์เกษตรก่อน มูลนิธิเนี่ยค่ะก็คือจะจัดทำรางวัลปีละหน
ค่ะ
คือเราจะคิดหัวข้อของรางวัลก่อน
อืม
เช่นผู้ที่ ได้รับรางวัลเนี่ยชนะเนี่ยจะต้องคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ มาใช้ปรับใช้กับกิจกรรมเกษตร
อืม
หรือว่าอะไรที่เขาทำอยู่เนี่ยทำให้เขาได้ผลผลิตที่ดีขึ้น คือเราให้ความภูมิใจกับเขา
อืม
ให้เขารู้สึกว่าเราอะ
เห็นคุณค่าของเขาใช่ไหมคะแล้วผลตอบรับเป็นยังไง
เห็นคุณค่าของเขา ดีค่ะ คือเขาภูมิใจที่มีคนมาเห็น แล้วเขาก็ยิ่งรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นเครือข่ายของเรา
แต่เขาก็เป็นเครือข่ายของเราจริงๆเป็นเครือข่ายที่สำคัญด้วยเพราะว่าเราเชื่อมต่อความรู้ของเขาเนี่ยเพื่อที่จะนำผลผลิตมาเข้าสู่ตลาดออนไลน์ของคุณ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ คือเราเชื่อมเขาหลายทาง เชื่อมความรู้ที่เขามีขึ้นมาอยู่บนแอป
ค่ะ
ใช้เขาเชื่อมชุมชน
ค่ะ
ให้คนเนี่ยฟังว่าอันเนี้ยเว็บนี้มันดีจริง
อืม
การเพิ่มช่องทางมันดีจริง
เขาไปพูดต่อจริงๆด้วย
ใช่ค่ะ เขาก็ต้องสอนต่อ เราก็
อืม
ใช้รางวัลเป็นตัวชี้สอนหรือเป็นตัวอย่าง อย่างเช่นต้องการให้ชุมชนที่มีผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยหันมามองคนที่เป็นลูกค้าบ้าง เพราะว่า
อืม
เรามีความรู้สึกว่าเขาพัฒนาอะไรเนี่ยเขาจะพัฒนาให้มันแค่เพิ่มผลผลิตลดต้นทุน แต่เขายังไม่เคยคิดในมุมมองคนซื้อ เราใช้คนที่ชนะรางวัลแต่ละคนเนี่ย
ค่ะ เป็นตัวเชื่อม
ใช่ค่ะ
ผนวกกับเด็กรุ่นใหม่ที่ได้รับทุนแล้วประสบความสำเร็จในการศึกษา
ผมอธิสพัฒน์วรรณสุทธิ์นะครับเป็นปราชญ์ชาวบ้านก็ได้ให้ความรู้ในการแก้ปัญหาทางด้านการเกษตรแนะนำเกษตรกรในเรื่องของ การกำจัดโรคแมลงต่างๆวิธีการปลูกต่างๆออเดอร์ต่างๆลูกค้าอาจจะสั่งล่วงหน้าล็อตใหญ่ๆแล้วก็เราก็จะวางแผนการผลิตให้ตอนนี้เราก็ได้ส่งขายที่ทางยุโรปแล้วก็แคนาดาตอนนี้เราผลิตไม่ทันนะครับมันก็ต้องให้เกษตรกรช่วยกันนะครับ
เอกสิทธิ์จันทกลางครับก็เป็นเกษตรสำนึกรักบ้านเกิดที่ได้รางวัลปี 57 จากที่เราทำผลิตภัณฑ์เป็นน้ำผึ้งนะครับก็มีการแตกยอดสินค้าเป็นชาสมุนไพรพอได้รางวัลเนี่ยสินค้าของเราเนี่ยก็ถูกนำเข้าไปวางจำหน่ายในเว็บไซต์ของสำนึกรักบ้านเกิดก่อนหน้านั้นคือเราขายทาง Facebook นะครับขายออกงาน OTOP ออกงานตามตลาดทั่วไปพอในวางในเว็บไซต์ของรักบ้านเกิดเนี่ยรู้สึกว่ายอดขายดีขึ้นก็ประมาณ2เท่า
ผลิตภัณฑ์ออนไลน์เนี่ยก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งปัจจุบันนี้มีสินค้ากี่ชนิดคะ
ค่ะ ประมาณ300กว่าชนิดค่ะ
เป็นผลิตภัณฑ์จากสังคมชาวชนบทเกษตรกรทั่วประเทศเลย
ใช่ ใช่ ใช่
ผลิตภัณฑ์อะไรขายดีที่สุดอะ
หนังสือเกษตรอินทรีย์
เอ้า แล้วใครเขียนนะ
ก็เป็นปราชญ์ท่านหนึ่งค่ะที่ได้รับรางวัล
เขาซื้อเหมือนกับว่าเป็นคัมภีร์ที่จะเอาไปใช้ได้จริงเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
เวลาที่ ลูกค้าเนี่ยเข้าไปในเว็บไซต์รักบ้านเกิด .com เนี่ยนะคะเขาจะต้องทำยังไงบ้าง
ถ้าคนที่มาขายก็จะต้องสมัครแล้วก็มีเอกสารเยอะหน่อยเพราะว่าเราเป็นผู้ขายเราต้องมีความน่าเชื่อถือ
จะได้รู้ที่มาที่ไปไม่ใช่ว่าของคนที่ขายเท่านั้นแต่ที่มาที่ไปของสินค้าผลิตภัณฑ์ด้วย
ใช่ มาจากไหนก็ไม่รู้ ใช่ค่ะใช่
ทราบมาว่าคุณหนึ่งนี่ทดลองเองเกือบหมด
ก็แปลกใจ
ผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่เป็นยังไง
ของที่เราได้ทานจากมือของคนผลิตเลยอ่ะมันสดกว่ามันกรอบกว่าหรือมันไม่เหม็นหืนหรือมันไม่มีฝุ่นจับถุงเพราะว่าเขาไม่ได้ตั้งอยู่นานแล้วแล้วก็ไม่ได้ไปเก็บอยู่ใน warehouse ที่ไหนค่ะ
เวลาที่ของเนี่ยมีปัญหาเรื่องมาตรฐานการผลิตเนี่ยคุณหนึ่งจัดการยังไงอะ
อันนี้ต้องขอบคุณอะไรหลายๆอย่างที่ยังไม่เคย มีปัญหาที่ส่งช้าผู้ขายที่ยังเป็นระบบ slow life อาจจะติ๊กว่า EMS ก็ได้ EMS จริงแต่เขาไม่ได้ส่งพรุ่งนี้คือเขาก็จะทำหลายอย่างในครัวเรือน
ค่ะ
ค่ะแต่เขาก็จะไม่รู้การจัดลำดับเนื่องจากว่าพอเป็น e-commerce ปุ๊บไม่ได้เห็นหน้าลูกค้าไม่ได้รู้สึกถึงความ
เดือดเนื้อร้อนใจว่าลูกค้าต้องการที่จะได้สินค้า
ใช่ใช่ใช่ค่ะกว่าจะได้ยินเสียงของเราเนี่ยก็คือลูกค้าเริ่มแบบเอ๊ะ หลายวันแล้วนะไม่ได้ข่าวคราวเลย
แล้วอย่างนั้นเราทำยังไงเราโทรหาคนขายแล้วบอกว่า
ใช่ เราจะได้รับสายจากลูกค้า
พี่คะ อ๋อ
<laughs> และเราก็จะต้องโทรหาคนขาย
สรุปแล้วเราก็เป็นตัวกลางกระตุ้นนะให้คนขายเนี่ยส่งได้แล้วค่ะพี่ส่งได้แล้วค่ะพี่แล้วเป็นยังไงคะเขารำคาญเราป่ะ
ค่ะ ไม่รำคาญแต่เราจะไม่ดุเขาคือให้เขารู้ว่าต้องทำนะทำเดี๋ยวนี้เถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนั้นเป็นฝ้าของคนขายเราทำยังไงให้ฝ้าของคนซื้อเนี่ยกล้าที่จะซื้อผลิตภัณฑ์ของเรา
การจัดวางให้ดูสะอาดแล้วก็ถ้าเขาติดต่อมาเนี่ยต้องติดต่อกลับทันที
คุณให้เกษตรกรนี่เขาสร้างภาพได้ไงอ่ะ
ต้องทำให้ง่ายที่สุดการที่เรียบที่สุดคือดีที่สุด บางทีเขามีสินค้าอยู่100 ชิ้นเขาก็ต้องการโชว์
เขาจะวางยังไงอะวาง
เขาก็วางเป็นตับเลย
อ๋อไม่ได้แยกสินค้าออกมา
ไม่ได้แยกเป็นชิ้นเราก็จะบอกว่าอย่าลืมว่าสินค้าขึ้นปุ๊บมันจะผุดพร้อมกับสินค้าของคนอื่นๆเยอะแยะถ้าเกิดว่าเป็นภาพที่เป็น100 ชิ้นเนี่ยสินค้าคุณจะเหลือกับแบบเป็นกลายเป็นวงจุดๆดำๆใช่จะทำให้เด่นยังไง
เพราะฉะนั้นของเราต้องเด่น เด่นแต่ในเวลาเดียวกันง่าย
ค่ะจะทำให้หน้ามองยังไงสีต้องเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อุปสรรคที่คุณต้องเผชิญมากที่สุดและต้องฟันฝ่าอย่างโหดร้ายที่สุดเนี่ยในการทำธุรกิจออนไลน์คืออะไรหรอ
ก็คือเรียกคนหันเข้ามาซื้อมากกว่าคือใช่ค่ะ
อ๋อทางฝ้าคนซื้อ
ฝ้าคนซื้อมากกว่าที่อาจจะยังไม่คุ้นชินกับการซื้อแบบของประเภทนี้บนช่องทางอีคอมเมิร์ซค่ะ
คนซื้อบางครั้งเนี่ยนะซื้อเพราะว่าอยากจะทำบุญซื้อเพราะว่าเราถูกบ่มเพาะว่าเราต้องช่วยเหลือคนจนแต่ทราบมาว่า ทางบริษัทรักบ้านเกิดไม่ต้องการอย่างนั้นไม่ต้องการให้ทำบุญแต่ให้ซื้อเพราะชอบ
ใช่ค่ะ
เราวางคอนเซปต์อย่างนั้นได้ยังไง
เราอยากให้ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่บนความยั่งยืนอีกหน่อยถึงแม้เราจะไม่คอยเป็นเสียงเป็นอะไรให้เขาเขาก็จะขายของได้คือก็เข้าไปบอกเขาว่าเขาจะต้อง keep quality keep คุณภาพให้ทุกอย่างมันคงที่แต่อีกทางนึงก็จะแบบเชียร์ให้เขาเข้ามาหรือว่าทำอะไรเก๋ๆกับตัวผลิตภัณฑ์
คุณทำ รักบ้านเกิด .com เนี่ยมา3ปีกว่าๆแล้วผลออกมาก็เป็นที่น่าพอใจแต่เมื่อเปรียบเทียบกับเว็บไซต์แฟชั่นอะไรต่างๆมันก็มีความแตกต่างกันเยอะนะ
มาก ค่ะก็คิดว่าจริงๆคือมันน่าจะดีขึ้นเรื่อย
เพราะว่าคุณจะมีกลยุทธ์ลดแลกแจกแถมบอก
ๆใช่ค่ะเราก็อยากจะลดแลกแจกแถมแต่เราแถมไม่ได้ในเมื่อมันไม่ใช่ของของเราเราไม่ได้เป็นคนส่ง
นะ
เราก็เลยทำเหมือนเป็นแบบว่าเพิ่มเงินก็เป็น cash voucher ออนไลน์เพื่อให้คนที่เข้ามาซื้อเนี่ยเหมือนกับถ้าจะต้องจ่าย500ก็เหลือแค่จ่าย400
เป็นการโน้มน้าวด้วยการลดราคาแต่ไม่ใช่ว่ามาตัดราคาแต่เป็นการโน้มน้าวให้เขาเกิดการซื้อนะตอนนั้นเลย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้คาดว่าจะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนเนี่ย
ต้องลองทำดู
ต้องลอง
<laughs> ต้องลอง
ลองแล้วลองอีกลองอยู่เรื่อยเลย
ลองแล้วลองอีกใช่ค่ะ
โอ้โห นี่แหละค่ะล้มแล้วไม่เป็นไรค่ะล้มแล้วก็จะต้องลุกขึ้นมาใหม่เพราะว่าอนาคตจะต้องดีกว่าเดิมเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะมารู้กันว่ารักบ้านเกิดเขาจะมีอนาคตไปถึงไหน ไฮโซแบบคุณเนี่ยนะเวลาไปลุยที่ชนบทนี่มันยากลำบากแค่ไหนอะแล้วกลัวคนหมั่นไส้ไหม
คือคุณพ่อ บางทีเขาก็เสิร์ฟเราแบบเป็นไข่มดแดงอะไรอย่างนี้
แล้วคุณกินหรอ
อร่อย
จริงอะ